สำหรับคนอื่นผมก็ไม่ทราบนะแต่สำหรับผมเนี่ย ตรงนี้มันชัดเจนว่านะครับมีการแบ่งขั้วและมีปัญหาที่ขั้วโลกเหนือดูการเหวี่ยงนะครับที่มาทางด้าน อเมริกาแคนาดามาก และตรงนี้ครับมุมด้านนี้ครับนะครับมุมที่เป็นทางด้านไซบีเรียฝั่งนี้ นะครับนี่ฝั่งนี้คือฝั่งอะไรนะฝั่ง ช่องแคบแบริ่งนะครับนี่ไหมเนี่ยดูการยึกยือตอนนี้นาซามาให้ความสำคัญกับตรงนี้เพิ่มมากขึ้น นะครับสังเกตว่ามีการขยายมาปั๊บเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนขั้วสนามแม่เหล็กเนี่ยลมสุริยะแรงไหม500-600 กว่าแต่ดูสีครับไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ชัดเจนว่ามาปะทะเยอะเหมือนเดิม งั้น สำหรับผมมันใกล้มาเรื่อยๆนะครับมันใกล้งวดมาเรื่อยๆ นะครับมัน ไม่ปกติแล้วก็นี่ตอนนี้ผม card reader หายผมถ่ายภาพไว้พระอาทิตย์ขึ้นนะครับจุดดับนะครับที่3014กับ3017นี่ upside down หรือพลังงานก็ได้แต่ครับดูด้วยก็ได้ครับนี่แค่นี้นะครับเอ๊ะทำไมแล้วทำไมในตัวของเนี่ยดวงอาทิตย์จุดดับนะครับหลุมดำเหมือนอยู่ตำแหน่งเดิมๆแต่ทำไมพลังงานมันขึ้นเหนือลงใต้ล่ะนี่คือ ข้อบกพร่องของการปกปิดข้อมูล นะครับชัดเจน เนี่ย ลมสุริยะต่ำแต่มีปัญหาเรื่องของพลังงาน นะฮะ สนามโลกแกว่งตัวไม่เยอะนะครับแค่5มาที่ -5 นะครับ density โปรตอนมีน้อยนะครับ จุดดับ3014 3017ชัดเจนนะครับตอนเช้า อยู่ตรงนี้นะครับพอตอนเย็นอยู่ตรงนี้งั้นตอนเช้า ดวงอาทิตย์โคจรขึ้นพอตกเย็น หมุนลงงั้นมุมต่างที่อย่างน้อยที่สุด90องศาที่ผมวัดได้มันประมาณ98องศา นะครับงั้น ความแตกต่างที่เราเห็น นะครับ ภาพต่างๆพวกนี้มันไม่ใช่ของจริง องศามันไม่ได้ งั้นพอองศาไม่ได้ปั๊บแรงกระแทกแรงกระทบก็มหาศาลไม่เหมือนกับข้อมูลที่ออกสู่สาธารณะ พูดไปก็ปากฉีก นะครับ29นี้นะครับพบกันที่เชียงใหม่ ถ้าใครมีโอกาสก็มานะครับเชียงใหม่ ติดต่อครูดาม ครับเนี่ย ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วก็ มันแย่ไปแย่ไปเรื่อยๆนะครับการสลับขั้วสนามแม่เหล็กที่ใกล้เข้ามานะ มีวิบัก ความแกว่งตัวน้อย นะครับความถี่โลกมีการผันผวนเยอะกระโดดเยอะ ส่วนเรื่องของ cosmic ray โอ้โหมหาศาลเห็นไหมสอนดู cosmic ray cosmic ray มหาศาล สงสัยต้อง refresh เครื่องใหม่หนึ่งครั้งแล้วเนี่ย นะครับ <coughs> ขาเจ้าที่นะครับ IT ก็ท่านใดสนใจสมัครมาได้นะครับ เปิดรับ full rate เต็มรูปแบบ ฝนตกไม่ตกนะครับณจุดนี้ถ้าดูตามนี้นะฮะต้องมีฝนตกประมาณ 2.1 มิลลิเมตรมีฟ้านั่นฟ้านี่แต่ของจริงไม่มีนะครับ refresh ใหม่หนึ่งครั้ง เนี่ย นะฮะมีฟ้าข้างนอกแต่ข้างนอกแดดแจ๋ครับแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย นะครับแดดเปรี้ยงๆเลยทุ่นนะครับ ไม่พบความปกติ <laughs> ไม่พบความผิดปกติ นะครับรู้แต่ว่ามีการปิดบังข้อมูลนะครับก็คือการปิดการส่งสัญญาณข้อมูล ดื้อๆซะงั้น ข้อมูลเก่านะครับ ลม รุนแรงนะครับความสูงต่างๆ สุดท้ายก็มาเรื่องของฝุ่น นะครับฝุ่น ในฝุ่นเป็นไงนะไม่เป็นไรครับ ก็ดูการผมอยู่ข้อมูล เห็นมาก็บอกไปนะครับ ดูของดาวเรียงตัว นะครับ เนี่ย ตามมุนผ่านไปแล้วนะครับดาวพุธกับโลกผ่านไปแล้วแต่ตรงนี้ครับเดี๋ยวมาที่มีดาวศุกร์กับดาวอังคารและดาวพุธเป็นตัวแปร นะครับ ก็เรื่องของแผ่นดินไหว ยังเป็นห่วงอันดามันอยู่นะครับอันดามันอยู่ แล้วก็ในกลุ่มนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับวัน29นี้เชียงใหม่อย่าลืมนะครับเชียงใหม่ โอเคครับมีอะไรเพิ่มเติมแจ้งให้ทราบครับสวัสดีครับ